น้ำก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับบ่าวนะพาเพลินนะครับ คลิปนี้คลิปที่2คลิปที่แล้วเป็น คลิปเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เสียวมาเฮ็ด ยำสลัดไอ้บ่แม่นยำนี่เฮ็ดสลัดผักนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับมายั่วๆน้ำลายได้มื้อนี้ก็อย่าลืมว่าถ้าน้ำลายไหลน้ำลายแตกน้ำบ่าวนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้บ่าวนะพาเพลินในเด้อครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งขั้นตอน
ได้เขาตก
การปรุงครับ
น้ำ
การปรุงอันนี้คือน้ำซุปครับนี่น้ำซุปเอาอย่างลงก่อน
น้ำต้มไก่มายองเนสลง
เอา มายองเนสลงภาษาลาวได้เฮา นี่มายองเนสลง
ใส่หมดถุงเลยเพื่อความเข้มข้น
มายองเนสใส่เบิร์ด1ถุงเพราะว่า เราต้องการ
ความเข้มข้น
ความเข้มข้นนะครับ
เดะว่ามันสิไปขายจั่งใด
เอาไข่มาลง
อันดับ2นี่ครับ ยืนนิ่งๆบ่ต้องทายเข้ามา
ซูม
อันนี้คือไข่แดงนะครับไข่แดงลง ไข่แดงที่เขาตำแล้ว เอาลงพี่น้อง โอเค
เอานมลง
ต่อไปก็คือนม นมจืดก่อน
เอาไปส้มบ่เป็นหยังส้มในน้ำนี่โดดน้ำเย็นแล้ว
นมจืด
ไอ้บ่ละลายในครก
ตักใส่ถ้วยไว้
นมจืดคาร์เนชั่น
วัตถุดิบ
ฟองที่1ฟองที่ 2
ประมาณนี้ วัตถุดิบประมาณนี้ก็ใส่นมประมาณนี้ บ่เป็นหยัง
แซ่บคือเก่า
เสียคือเก่า
สุดยอด
จังได้หยำตอนไข่
ละลายเรียบร้อย ละลายไข่แดงให้มันแตก ต่อไป
นมข้น
นมข้น
มีซ้อนขวดไหมล่ะ มันไปแล้ว ช้อน
น่าจะเอาช้อนมา นมข้นอันนี้ ครับ
สองป๋อง
2กระป๋องนะครับนมข้น2กระป๋อง นมข้น2กระป๋อง
น้ำซุปนี่รสเด็ด
2กระป๋องครับพี่น้อง ใส่ให้หมด เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องครับ เฮ็ดได้หลายกะละมังบักใหญ่
น้ำมะขาม
กินก็คือกินให้เต็มที่
น้ำมะขามเปียก
นมข้นเสียดายครับต้องเอาให้เบิด
มันแสบน้ำขวดนี่แหละ
กะละมังสิบ่น้อยโพด
พอดี
พอหน่อยอยู่
พอดีครับ
บอกให้เอากะละมังใหม่
เงื่อนข่อยน่ะใหญ่กว่านี้อยู่เด้ กว้างกว่านี้สีอันเดียวกันนี่แหละ พอดี ฟังเสียงขวดโหลดแสบบ่แสบ
โอเค
น้ำมะขามเปียก
ทีนี้ก็ น้ำมะขามเปียก
ไปจะซิม เอาตอนมาลงน้ำกับบ่เป็นหยังว่าเขาหลอนเม็ดแล้วมันจังแสบนัว ปานขัวไก่
อันนี้น้ำมะขามเปียกครับพี่น้องใส่น้ำมะขามเปียกลง เพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวเนี่ยจังหน่อย ครับ พอสักก่อน
น้ำตาล
พอสักก่อน น้ำตาลทรายแดงครับไร่ทิพย์ บ่แม่นน้ำตาลเด็ดยังเกาะเขาห้องน้ำตาลยังเกาะ
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อยตาไร่ทิพย์อันนี้แซ่บครับหอม
น้ำตาลทรายขาวก็ได้แต่ว่าเพื่อความเข้มข้นนั่นคือตัวนี้
เราจะใส่ทั้งหมดไหม
ต้องหอม
ครึ่งหนึ่งก่อน
ครึ่งหนึ่งก่อน
เพราะว่ามันมีนมแล้วมันหวานนะ
นะครับ โอเค
บีบน้ำมะนาวใส่เพื่อความหอม
น้ำมักนาวพี่น้อง ใส่น้ำมักนาวเพื่อความหอม
เพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อย
เติมมักนาวเพราะว่าต้องหอม ครับพี่น้อง
แล้วคนจักหน่อยซิม
พอบ่ยัง
บ่อีก อ่ะ
พอสักก่อน
รอก่อน
มา
คนให้น้ำตาล ละลายสักหน่อยแล้วก็ชิมพร้อมชิม
เป็นเจ้
ชิม
ยิ้มน้ำมันก็เด้อครับพี่น้อง เป็นยังไง เอายัง
น้ำตาลใส่หมดเลย
น้ำตาลใส่หมดครับ
เพราะว่าเขาเปรี้ยวอันนั้น
แสดงรสชาติ
น้ำตาลอันนี้มันสิบหวานพอมันบหวานแห้งเท่าน้ำตาลขาว
โอเค ทั้งนี้เขากะ เอาผักลงพี่น้อง เอา อันนี้คือผักสลัด พวกหอมพวกขึ้นชาย
เพื่อรอน้ำ
เอาลงเรียบร้อยแล้วเอาแตงลงครับอันนี้ แตงกวาแตงครับ
แกงสด
ใช่ คือแตงกวาครับ
แล้วเหรอ ทำไมถ่ายคลิปเยอะจัง
อย่าปาก นี่คือ
แตงกวา แตงกวาแล้วก็
เอา คือยังส่งมา
เอา
ผมไม่ได้เอาลงทั้งหน่วยเลยพี่น้อง <laughs> ลืมครับอันนี้
ที่หันโอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเพิ่งตา
อ่ะ อันนี้คือมันเผาครับพี่น้อง
มันเจียวมันเผา
มันเผาภาษาอีสานมันเผา
แก้วคนไทย
ภาษากลางของห้องมันแก้วบ่ มันเผา
ไปกรุงเทพฯคงจักที่มันเขียว
สองหน่วยนี่ลืมครับเสียไว้ถ้าต่ำ
เอา ลงมา
<laughs>
น้ำเผาครับพี่น้อง
ไข่ขาว
มะนาวบีบใส่ยัง
ใส่แล้วไม่ยุ่งไม่ต้องยุ่งอยู่เฉยๆ
โอ้เสียงดังเล็กน้อย ไข่ขาวครับอันนี้นี่ไข่ขาว
ไข่ขาวเอามาซอยไข่แดงเอามา ตำ มือนี้แห้งเค็มข้นแซ่บ
มือนี้ยังสิคักบ่ได้มื้อนี้
ทำไม
อย่าเพิ่งนะ
แม่จ๋าขอดาว พี่วางขอเบิ่งแน่
ยอด
ไปเบิ่งคุณ
ไก่ครับพี่น้องนี่
เอาเนื้อไก่ลง
นี่เนื้อไก่เห็นบ่
มะเขือเทศ
โอ้สุดยอด
หล่นกระมังเลย
ใส่ เนื้อไก่ครับ
ห้ามพูดอะไรอยู่เฉยๆ
โอ้
ที่จริงอันไข่แดงเขาต้องละลายน้ำก่อนลืมข้าว
หลัง ถุงมือเลยแบบดีกัน
เอามะเขือเทศ
มะเขือเทศลงพี่น้องนี่มื้อนี้บ่ลืม เพิ่มสีสันครับ เพิ่มสีสัน
ถั่ว
ไปดีกว่า
เบิ่งรถครับ เด้อบัดนี้ถั่วลงเด้อครับพี่น้อง ถั่ว โอ้ครับ ถั่วลิสง คั่วแล้วเฮามาตำ ครับพี่น้อง
ซามันนี่ขึ้นมา
โอ้เบิ่งเอาโลดบาดนี่ จักคักบ่คักผู้คนบาดนี้คนบ่ได้เลย
บ่ทันได้ใส่น้ำ
คนมาได้มันหล่น หล่น
กะละมังน้อยโพดบาดมื้อนี้
ใส่มามือออกด้วยล่ะ
หลายกว่ารอบที่แล้ว หลายกว่ารอบที่แล้ว
อ่ะชิมน้ำที่น้ำตาลละลายแล้ว
น้ำใส่อีกบ่
ชิมก่อน
โอ้คักน้ำลายเหี่ยเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเธอชิมสิ
น้ำลายเหี่ยแล้ว
เธอชิมสิฉันน่ะพอแล้ว
เอาเลยสุดยอดบ่ยาก มักน้ำใส่อีกบ่หอม
ไม่ฉันพอแล้ว
โอ้พอแล้วโอเค บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายเด้เนี่ยเอาน้ำ อันเขาห้องน้ำหยังก่อน
น้ำสลัด
น้ำสลัดได้บัดนี้ น้ำสลัดปรุงมันนี่ ลงใส่ สุดยอด
ไข่มันต้องละลายน้ำก่อน
เอาลงเลยเนาะ
เอาลงครึ่งนั้นก่อน
โอ้
บัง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 
บ่เป็นหยัง นี่ น้ำสลัดลงพี่น้อง ตอนนี้ข้นอย่างเดียว โอ้ เป็นตาแซ่บคัก
คนก็ยากบัด
มันเป็นเลี้ยงเบิดบ้าน
มันหล่น หายกูเก่า
<laughs> มันเป็นเลี้ยงเบิดบ้านพี่น้องเลย
เอาแล้วเธอคอยที่ให้มันอันนี้นะ มาจังสีมัน
มันเป็นเลี้ยงเบิดบ้านพี่น้องเอ
มันจะได้เข้า
้ยคักหลายพุ่นอ่ะ กินบ่แม่นกินเฮือนเดียวได้กินเป็น10ผู้ กินหลาย
น้ำลายไหล
กินเป็น 10
ยั่วยั่ว
น้ำลายเฮียแล้ว โอ้ย สุดยอดสุดยอด
ฉันบอกอยู่
ทั้งผิดทั้งผิด
โอ้ยเบิดแล้วได้อบัดนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้น้ำตาลทรายแดงตัวนี้
ตาไส้แดง
เอาลงมันสิละลายลง
โอเค ยอด พี่น้อง คุณ
ยั่วยั่ว
คนกับคนยากบัดนี้เอาเข้าไป โอ
กะละมังใหญ่ไม่มาไว้อีกที
้ น้ำลายเฮียมรอบหน้าจะไปซื้อกะละมังใหญ่กว่านี้
ปาด
เสียวซ้ำกระบะปูนสมปูนพุ่น
ไปบ่ได้
คักหลาย
ตัก แล้ว
โอ้ เตรียมถ้วยก็เด้อสิซิมให้พี่น้องเบิ่ง
ไปพอดีซ้อนนั่น
เตรียมถ้วยก็เด้อแล้วล่ะบ่
เดี๋ยวทำไม
โอ้ บ่ มาเด้อแล้วล่ะเด้อนี่
ซิมซิม
สิซิมเด้อบัดนี้พี่น้อง
ทำเต็มถ้วยแม่งเลย
โอ้สุดยอด ยอดสุดยอด มาพี่น้อง ยั่วๆก็ได้จักบาท
เอาเข้าไป คนใหม่กัน
คนโหลด แซ่บคัก
สุดยอดมันมีหยังแซ่บกว่านี้
เพื่อนนี้แห้งแสบแล้ว
น้ำซุปนั่นมันสิมีซีอิ๊วขาวมีอันนั้นเด้อ
สุดยอดเลย เข้มข้นมื้อนี้แซ่บกว่ามื้อน่ะ
ต้มไก่
น้ำต้มไก่ นี่เข้มข้นคัก
ครับ
พักหน่อย
ไม่ต้องบอกไป
หน่อยเนาะ
ไม่เอากินผู้เดียว
อีกซ้ำกันนี่
ต้มกระมัง
สลัดต้องอีกซ้ำกัน
อยากมั้งบ่ เลย อันอยากละมาเด้อ
ก็อยากอะไรมันก็จะว่าดูหลาย
โอ้สุด
ยัมมี่ ยัมมี่
กินน้ำในเด้อตู้เย็นก็ได้ เลือดก็จะแซ่บอยู่
น้ำลายไหล
สุดยอด ก็ไม่ไงโอ้ เอาไหมเอาไหม ก็ไม่ไง
ลวกลวกนะครับ มันสิมีสิ้นอยู่ น้ำบไหลขึ้นมาเลย
เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออก
สุดยอด แซ่บหลาย เอาอีกสักคำก่อน
มันบ่ได้ เหี่ย
เอาไปหนักอยู่นึกก่อนเนาะ ปวดโพ แซ่บคัก ปวดโพบักโมบักแตง แซ่บอีหลี อ๋อเหรอ คักหลาย
อย่าบอกไปเด้อว่าแซ่บ
อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟซีทุกๆท่าน คันน้ำลายไหลนำบ่าวนะพาเพลินกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตะไคร้
กดไลค์กดแชร์
ซับตะไคร้
กดติดตาม แล้วกดซับสไครบ์ให้บ่าวนะเด้อ
ซับตะไคร้
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย